นโยบายการตรวจฉี่ของพนักงานโดยเฉพาะฝ่ายปกครอง ด้านเทศกิจและที่ติคอบนะครับเป็นนโยบายของท่านนายกนะครับ เนื่องจาก ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ มี มีข่าวเข้ามาว่า พนักงานของพวกเราบางบางท่านนะครับ ติดสารเสพติดนะครับเพื่อให้ หายข้อข้องใจตรงนี้นะครับท่านนายกเลยมีนโยบายว่าตรงนี้ ก็ต้องทำก่อนนะผมที่ดูแลสำนักปลัดนะครับ จะให้นโยบายนะครับ กับ ทางฝ่ายปกครองเทศกิจและที่ที่ขอบนะครับก็เลยเป็นที่มาของการตรวจฉี่ในวันนี้นะครับเพื่อให้สร้างความมั่นใจ แก่ พี่น้องประชาชนและก็พนักงานด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับหาดใหญ่ City Channel นะคะ วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ได้จัดให้มีการตรวจและการเฝ้าระวังสารเสพติดในพนักงานของทางเทศบาลนครหาดใหญ่สำหรับวันนี้ก็จะเป็นพนักงานจากฝ่ายปกครองค่ะ ซึ่งก็เป็นชุดเทศกิจและชุดเฉพาะกิจพิทักษ์เมืองหาดใหญ่ หรือที่เรารู้จักกันดีในหาดใหญ่ซิตี้คอปค่ะ ซึ่งการตรวจและการเฝ้าระวังสารเสพติดนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พลตำรวจโทสาครทองมุนีค่ะ และในวันนี้ค่ะท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยท่านรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ท่านสำริดบุญรัตน์ค่ะ ก็ได้ลงมาตรวจและให้กำลังใจนะคะสำหรับนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ ชุดเทศกิจและชุดเฉพาะกิจพิทักษ์เมืองหาดใหญ่หรือว่าหาดใหญ่ซิตี้คอปด้วยค่ะ สำหรับการตรวจในครั้งนี้ก็จะเป็นการตรวจสารเสพติดค่ะ ประเภทกัญชาและยาบ้าค่ะ ซึ่งการตรวจและการเฝ้าระวังสารเสพติดให้แก่พนักงานในเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นี้นะคะ เราก็จะทำการตรวจให้กับพนักงานทุกคนค่ะ ที่สังกัดในเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ เพื่อให้เทศบาลนครหาดใหญ่ของเราเป็นองค์กรตัวอย่างนะคะ ในด้านการปลอดสารเสพติดค่ะ
ผลการตรวจนะคะขึ้นเป็นสองขีดทั้งสองตัวนะคะแปลผลว่าไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะค่ะ